ครับเด้อครับสวัสดีแอดไอแอดแตงโมครับแอดยิมสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับคุณแม่แสงจันทร์สวัสดีครับสวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับให้เฮงๆนำกันครับอ่าครับ พูดนะครับโอ้เก้าเศียรด้วยแตงโมอย่างสวยงามเดี๋ยวแอดยิมมันค่าผ่าเต้นเนาะเพราะว่าสร้างเพิ่นนั่น
ยังบ่เสร็จค่ะ
ครับ ครับยังบ่เสร็จครับพึ่ง
ค่ะ
อ่าปั้นองค์นะครับปั้นองค์ปั้นหยังแล้วโอ้มันเศร้าแม่นนางน้อยมาเอาพวงมาลัยมาถวาย องค์ญาติแตงโม
ค่ะนักหน่อยกับการยาวค่ะ
ครับการเง่าครับมาหมู่เสานะครับเนาะครับแอดยิมก็มาวุดวิดกันเพราะว่า
ค่ะก็เหลียวเบิ่งทะเบียนรถค่ะไอ้แปดหกเจ็ดศูนย์ก็ว่าเป็นของค่ะ
ครับผม
การยาวค่ะ
สวนทางสวนสวนทางสวนข้างสวนทางกันเนาะ
ค่ะ
ครับเพราะว่าแอดแอดยิมกับแตงโมขี่มากกับสี่หนึ่งศูนย์หก
ค่ะ
ครับสำหรับอ่า เอฟ ซี ท่านใดจะไปจองค่ากับข้าวกับน้ำแต่ว่ามาน้ำตกปูตาเด้
ค่ะ ค่ะ
ครับน้ำตกก็คือ
เจ็ด
อ่าเจ็ดแปด
ค่ะเจ็ดแปด
ครับบ้านเลขที่ปูก็คือ
เก้าเก้า
เก้าเก้าเจ็ดนะครับเนาะครับผมอ่าสวัสดีครับโอ้ทั้งทั้งพระอาจารย์เพิ่นก็เฮ็ดศาลาหลังบักใหญ่ได้แตงโม
อืม ค่ะ
ครับ ขึ้นได้ขึ้นได้สูงแล้วเดี๋ยวเวลาแอดยิมไทยนี่เสร็จแล้วแอดยิมสิไปถ่ายให้เบิ่งเนาะแตงโมเนาะ
ค่ะ
ครับว่าทั้งอ่าพระอาจารย์เพิ่นได้เฮ็ดหยังได้สร้างหยังเนี่ยครับแต่แต่ว่าสร้างเสยก็สร้างมาได้หลายแล้วครับโอ้อย่างสวยงามนะครับสาธุสาธุเด้อแอดยิมขออนุญาตถ่ายให้ อ่า เอฟ ซี ได้เบิ่งเนี่ยครับอ่าฝีมือสร้างเสยเพิ่นเฮ็ดไปฮอดไสแล้วสร้างไปฮอดไสแล้วครับมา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 ผาดกับสร้างเสยอีกแล้ว
ค่ะ
ครับมาบ่เห็นสร้างเพราะว่าสร้างเพิ่นครับไปวัดปูเททอง
ค่ะ ค่ะวัดพุทธทองค่ะ
วัดปูบันมืด ครับเพราะว่าไปอ่าไปพิมพ์ลายอยู่หั่นเพราะว่าอยู่นั้นเป็นหุ่มเป็นหยังนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับเพราะว่าคนงานก็หลายคนแม่นบ่
ค่ะ
ครับพิมพ์ลายมันก็ต้องใส่บักี่คนละอ่าคนงานส่วนที่เหลือก็ได้อ่าเฮ็ดได้ไหมจังซี่นะแตงโม ครับสวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์เข้ามา
ค่ะเป็นแต่มีเฮ็ดเถอะยิ้ม
ครับอ่าเฮ็ดหลายเด้ครับอยู่นี่เฮ็ดหลายอ่ะแอดยิมสิไปไทยไปซ่องให้เบิ่งนะครับเนาะว่าสร้างความงามขนาดใดเฮ็ดไปถึงไสแล้วครับติดตามไปพร้อมกับแอดครับขออนุญาต
ค่ะ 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 ค่ะยุ่งกับหลายนะคะ
กับหน้ากล้องครับผม ครับผมแอดยิมสิเก็บเฮ็ดพร้อมได้มื้อนี้ครับ ครับบรรยากาศอยู่วัดศาสนุบลนะครับเด้อ ครับเออ ครับได้ยินข่าวว่าวันที่สิบสองครับก็สิมีผาปลามาได้แตงโม
ค่ะ
ครับผาปลา
ค่ะ
ครับ
มีผ้าป่าแล้วก็
ครับ
ได้ยินว่าจะมีโรงทานอยู่ยิ้ม
ครับเอาหนังขึ้นมาเลยครับไอ้โทรศัพท์ตากแดด
ค่ะ
ครับ ครับผมนี่เป็นบรรยากาศเนาะครับเนาะครับผม ครับผาปลาก็มาสร้างองค์
ค่ะ
พญานาคนะครับก็
ค่ะ
นะครับ
ค่ะท่านใดอยากมาร่วมบุญก็ได้เห็นบ่ยิ้ม
ครับผมครับ
ค่ะอยากมาร่วมบุญค่ะ อยู่วัดศาสนุบลก็มาได้ค่ะ
ครับมารวมผ้าป่าครับมารวมผ้าป่าครับผม
ค่ะ ร่วมผ้าป่าเนาะค่ะ
อย่างสวยงามเนาะครับเนาะ รวมแห่ผ้าป่า ครับวันที่สิบสองนะครับเด้อวันที่สิบสอง
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับชัดเจนดีป่ะครับอันนี้คือองค์พญานาคครับที่สร้างเสยเพิ่นอ่า ได้อ่าสร้าง ครับ
ค่ะ
สิไปเป็นสร้างนะครับเนาะเก้าเศียรแตงโม
เก้าเศียรหนึ่งพระองค์ค่ะ
ครับเก้าเศียร ครับหนึ่งองค์นะครับเนาะครับห่วย
อืม
เก้าเศียรหนึ่งองค์มือว่างเสลาเลิกอ่า ว่างเสลาเลิกก็ได้โยนลงคนละสิบเก้าบาทได้แตงโม
ค่ะ
อ่าโยนลงไอ้ว่างเสลาเลิกเนาะ
แม่นค่ะ
ครับเก้าดีสิบดีที่เก้านั่นแหละ ครับเก้าเศียรหนึ่งองค์
ค่ะ
อ่าเก้าพญานาคเก้าเศียรหนึ่งองค์ครับอ่ากำลังไปสร้างกำลังไปแกะลายเนาะครับเนาะแกะลายมาติดเกล็ด ปั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วแตงโม ครับผมไงเนี่ยแตงโมเนาะ
ค่ะเยี่ยม
ครับผมอย่างสวยงามชัดเจนดีป่ะครับชัดเจนดีป่ะ ครับ อย่างสวยงามนะครับเนาะ ครับสาธุสาธุนะครับเด้อ นี่ครับ มันออกไปจากทุ่งบ่ได้ครับมันแดด
ค่ะมันแดดเพิ่น
ครับมันก็ค่าผานะครับสร้างเพิ่นกลางผาอันนั้นเป็นเศียรเพิ่นเก้าเศียรครับอยู่ข้างบนครับผม ผาคุ้มไป เห็ดหลายได้ป้านี่ ปันว่าได้มาเก็บเอ็นปันว่าได้เก็บเห็ดบ่ได้เก็บเห็ดอีหลีบ่บ่ได้เห็ดอีหลีบ่ ครับ เห็ดละโงกก็มีเด้
ค่ะ
อ่า อาจารย์ว่าทั้งเห็ดละโงกเห็ดเห็ดปวกเห็ดละโงกก็หลาย ครับก็มันเอาเอาบ่เนี่ยแหละครับ มันเป็นปลาจิกปลาหั่งเนาะครับเนาะ ครับเดี๋ยวจะยิ้มไปถ่ายใกล้ๆให้เบิ่งครับผม
ค่ะ
บรรยากาศเดี๋ยวไปถ่ายเบิ่งอ่าศาลาที่พระอาจารย์มันกำลังสร้างพร้อม แล้วก็น้ำตกปูเนาะ
ค่ะ
ครับอ่าครับผม ครับบรรยากาศสาธุสาธุตั้งจิตอธิษฐานเอาด้วยครับเด้อ ครับ ครับอ่าวันที่สิบสองครับ เอฟ ซี ท่านใดสิมารวมบุญเนาะครับกลับมาพอกันอยู่ทางวัดเด้
ค่ะ
ครับวัดศาสนุบุญมรารามเด้อครับเด้อครับอ่าบุญพระป่า
ค่ะ
ครับสร้างองค์พญานาคเก้าเศียร ครับนี่แหละครับกับไปได้หลายเติบแล้วนะแตงโมเนาะ
ค่ะ
ครับเหลือแต่ติดเจ็ดติดยังครับผมหลายหลาย ครับเหลือติดเศียรครับโอ้ก็เร็วรวดเร็วทันใจ ครับผม ครับสาธุสาธุเอาครับผม
หาเห็ดนำกันค่ะพี่น้อง
ครับแตงโมหาซองเห็ดแล้วแตงโมแต่ยิ้มซองซองรอบๆด้วยครับเด้อ
<laughs>
ยิ้มความอยากไทยเด้อโอ้ย ว่าเบื้องด้านนี้นะครับเนาะ เป็นกันรถไทยนะครับเด้อ วัดว่า ครับนี่เป็นด้านหลังครับเป็นด้านหลังแต่นี่บ่ต้องมาดอก มันยังไม่ฮ้อน ครับนี่เป็นด้านหลัง ด้านหลังนะครับเนาะ ด้านหลัง
โอ้ยุง
ครับบนิ่งประกันได้โทษขอโทษโทษให้นะครับเพราะว่าซึ่งยุ่งลาย ยุ่งกับลายพอยุ่ง แบบนี้จะเห็นชัดดีกว่า อ๋อครับผม ครับอ่าเพราะว่า
เพื่อเอฟ ซี เฮาอยากไปเสี่ยงโชคกับ ทะเบียนรถเนาะค่ะ
ครับ ครับบรรยากาศอยู่ป่าเนาะครับเนาะอ่าสาธุสาธุไปนำกันมาบ่พอสร้างเสยเมื่อนี่ครับอ่าสินำไปคือเก่านั่นล่ะถ้าอากาศบ่ฮ้อนถ้าฝนบ่ตกเนาะครับเนาะครับสิไปติดตามอ่าว่าสร้างเสยเพิ่นได้มาสร้างองค์พญานาคอยู่ทางวัดศาสนุบลเพิ่นได้ฝันได้หยังบ่ ครับนะเดี๋ยวยิมสิไปติดตามให้ความฝันของสร้างเสยนะครับเนาะครับอ่าสาธุสาธุครับแอดยิมคิดถึงอ่าคิดฮอดกับวัดเอาได้ครับเด้อครับผม
ค่ะ
ครับอ่า ครับระยะทาง ห้าสิบโลนี่ครับแต่จากบ้านมานี่ครับเดินทางมาเบิงงานให้เนาะครับเนาะว่ามาถ่ายให้ เอฟ ซี เบิงว่าครับอ่าว่า สร้างเสยเพิ่นเฮ็ดไปฮอดใจแล้ว
ค่ะสำหรับ
ครับสร้าง ครับ
สร้างพญานาคเก้าเศียรเนาะค่ะ
ครับ ครับสร้างองค์พญานาคเก้าเศียรครับผม ครับวันที่สิบสองครับก็ยังมีบุญครับผาป่า
ค่ะ
ครับอ่า ที่จะสร้างอ่าองค์พระองค์พญานาคเก้าเศียรนี่แหละครับผม
ค่ะ
เอฟ ซี สิมาร่วมบุญก็ มาได้นะครับเนาะ
ค่ะ
ครับผมหรือว่าจะทำลงทานมา
ค่ะ
ครับอากะ มาด้วยตัวเองจะดีเนาะครับอ่า
อืมค่ะ
ครับอย่าให้เป็นทั้งซองให้เป็นธุระให้เถอะ
ค่ะ
ครับถ้าคนมันถ้าคนเพิ่นบ่มามันยาก
ค่ะ
แม่นบ่แตงโม
ค่ะ
ครับอ่ามาการจะทำลงทานก็มาด้วยตัวเองเลย
ค่ะ
ครับผมอ่า ครับ เขาว่าช่วงนี้มันช่วงหน้าดำหน้าลงลงลางคนเพิ่นก็ดำหน้าแล้วเด้
ค่ะ
ทำหน้าแล้วอาจจะคนบ่หลายเนาะแตงโมเนาะ
ค่ะ
ครับเพราะว่ายากให้ยากหน้าครับอาจจะคนบ่หลายเนาะครับเนาะครับอ่าสาธุสาธุไปนำกันอ่ะแอดยิมผ้ากับเบิ่งพอสมควรนะครับเนาะอ่าครับอ่าครับก็อย่างสวยงามเบิ่งใกล้ๆครับใกล้ๆกับพอครับ อ่านี่ครับองค์ใหญ่นะครับองค์ใหญ่องค์ยางใหญ่เลยครับ ครับด้านหางคนนี้ใส่แตงโม ครับแอดยิมก็ได้เห็นหางคนนี้ ครับหางที่เป็นเกี้ยวโอ้เกี้ยวขึ้นนะครับเกี้ยวขึ้นเลาะอ่าเสียนเพิ่น ครับครับอย่างสวยงามสาธุสาธุไปนำกัน ครับบรรยากาศนะครับเนาะครับ องค์ปู่องค์พญานาคครับผมเก้าเศียรครับ ครับก็ขอขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี เนาะแตงโมเนาะอ่าที่ทั้งช่องลงคลิปได้ไปครับก็กดไลค์กดแชร์ให้คือเก่า ครับก็ขอให้สุขๆมันๆครับสวัสดีครับคุณแม่บุภาสวัสดีครับคุณทองปุณครับเฝ้าทรัพย์อ่าครับผมสวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับแล้วก็คำคอมเมนต์ครับเป็นกำลังใจให้
ค่ะ
ครับก็ขอให้สุขๆมันๆลำๆเรื่อยๆครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาได้ครับเด้อครับ ครับนี่เป็นบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวแอดยิมจะพาไปติดตามครับเบิงอ่า บ้านเลขที่เก้าเจ็ดศูนย์แล้วก็น้ำตกเนาะครับผมแล้วก็เบิงศาลาที่พระอาจารย์เพิ่นกำลังอ่าสร้างอยู่ครับหลังบ่ไงเนาะครับติดตามไปพร้อมกันครับผมขออนุญาตปิดเสียงสวดบทข้าวครับทุกๆท่านเลยครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์กันมาบรรยากาศอ่ะอยู่
สวัสดีค่ะ
ทาง วัดป่าสาสนุบุตรวรารามเนาะครับ ครับผม
อืม
เกสอตีเกไปแต่พืชพืชเราแตงโมครับ โอ้เหมือนอย่างนี้มาปลาเห็ดดีๆแต่แตงโม ครับ มาว่าถึงมาพูดคุยกับสร้างมาเสียความฝันกับสร้างมาท่านว่า กลับมาเห็นแต่องค์พญานาค โอ้ สร้างจะทำงานแต่เช้าเลยมื้อนี้ สร้างอ่าศาลาว่าท่านว่าสร้าง ครับ โอ้หลังนี้เลยแตงโม อาจารย์ ลงมือเองเลยครับทำบุญ ครับเดี๋ยวไปเห็นเดี๋ยวไปค่อยเห็นพระอาจารย์ดอกเพราะว่าสีเดียวก็ใบไม้ อาจารย์ลงมือเองเลยครับโอ้สาธุสาธุด้วยอาจารย์เลย ครับ เอฟ ซี มาบุญเมื่อวันที่สิบสอง
ค่ะ
ครับกับสิพอนะครับได้มาชม ครับวันที่สิบสองเพราะว่ามีผาป่าครับผาป่านะครับเนาะครับเพราะว่า ที่ท่านใดจะมาร่วมบุญครับก็ขอเรียนเชิญนะครับเด้อครับทางวัดศาสนุบุตรวรารามครับวันที่สิบสองช่วงเช้าๆเนาะแตงโมเนาะ
ค่ะ ค่ะมาสวยบ่ได้หยิบอากาศมันร้อนหลาย
ครับ ครับมาสวยบ่ได้อากาศมันร้อนครับ
ค่ะ
ครับพระอาจารย์ทำงานแต่เช้าเลย ครับสีเดียวก็ใบไม้เลย โอ้หลังไงเลยแตงโม ศาลาหลังไงครับเพราะว่า ทางอาจารย์เพิ่นก็ว่า เป็นศาลานะครับเนาะเพราะว่าอ่ารอต้อนรับอ่าเวลาพระคุณเจ้าเพิ่นมาพร้อมกับ เอฟ ซี อ่าพระคุณเจ้ามาเพิ่นก็สิต้อนรับอยู่ข้างบนครับมันสองชั้นเด้อ่าข้างล่างไว้ถ้าต้อนรับ เอฟ ซี ว่าซั่นว่าอ่าครับก็หลังไงนะครับทำด้วยไม้ ครับโอ้ฝีมือล้วนๆจินตนาการล้วนๆ
ค่ะ
ครับผมนี่ครับผม อันอันนี้พระอาจารย์เพิ่นนิรมิตขึ้นมาเองนี่แตงโมครับว่าส่งแบบใดแบบใดเนาะ ครับผม วันที่สิบสองได้มาร่วมบุญแล้วก็ได้มาเห็นดอกนะแตงโมเนาะมางานผ้าป่าครับผม อ่าก็มาชมมานั่นดอกครับอันนี้กำแพงกำลังสร้างใหม่ๆแตงโมก็ได้นี่กำลังเห็ดหัวตะเลียวใหม่ๆ ครับอ่ะให้เบิ่งน้ำตกบัด โอ้มีแม่ขาวเพิ่นมาจำศีลก่อนในแตงโม บ้านเลขที่เก้าเก้าเจ็ดครับอันนี้เป็นน้ำตก ครับเจ็ดแปดครับน้ำตกสายาเจ็ดแปด ครับมาสวนแม่ขาว เขียนมาสวนแม่ขาวขอโทษขออภัยเด้อ ครับ ครับแม่ขาวเพิ่นมีโชคมีมานครับเพิ่นก็ มาทำตามสัญญา ครับ พรรษาหนึ่งว่าซั่นว่าครับที่มาจำศีลอยู่นี่ ครับ ครับสาธุสาธุอันนี้เป็นน้ำตกปูเนาะแตงโมเนาะ สายาเจ็ดแปดไปท้ายตัวหมายเลขอันนั้นเด็กแตงโม
นี่แล้วบ่
ครับนี่ ครับนี่บ้านเลขที่น้ำตก สวยงามเลยเจ็ดแปดนะครับที่เห็นไหมครับเจ็ดแปด ครับ น้ำตกเจ็ดแปด ครับน้ำตกเจ็ดแปดเลยครับเด้อครับ องค์ปู่พญานาคก็ยางรูปรอด้วยแตงโมองค์สีทองเนาะ มาวิวนี่จะสวยสาธุสาธุนะครับเด้ออันนี้คือน้ำตกปูตา ครับผมอยู่ครับวัดสาธนุบลวรารามบ้านเทียมครับผม ครับนั่นก็คือเป็นหอปู ครับบ้านเลขที่เก้าเก้าแปดครับ ครับสาธุโอ้มือนี่ฟ้าก็ขึ้นพอดีแต่ไทยทำในเบิ้งในเบิ้งพอดีตามที่จริงในไทยทำอะไรได้แตงโม ครับอากาศมันร้อนเดี๋ยวก็ดีดออกนะครับเนาะ ครับ สาธุสาธุไปนำกัน สงสัยพี่น้องแม่ขาวสิมาด้วยนี่ ครับ เสียงนกนี่ห้อง ถูกต้องถูกต้องมาท่านว่า ครับเก้าเก้าเจ็ดถูกต้องมาท่านว่า ครับสาธุสาธุนะครับเด้อ วางในนอกครับเดี๋ยวเดี๋ยวครับผม ครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับที่เข้าใจทางช่องเนาะครับว่าครับเฮ็ดคลิปสมบูรณ์แบบประการใดก็กราบขอโทษขออภัย ครับครับว่าขาดขาดเขินๆแน่
ค่ะ ค่ะ
ครับอาจสิเว้าบ่คล่องตัวปานใด
ค่ะ
ครับผมอ่าครับผม สวัสดีครับคุณนันทิดาแคปเปอร์นะครับอ่าสวัสดีครับ โอ้ครับมาเอากระตั้งจิตอธิษฐานขอโชคขอพรเอาเด้อครับเด้อครับแนวใดมันดีเอากระตั้งจิตอธิษฐานขอโชคขอพรเอาครับก็มามื้อนี้ครับกับบ้านเลขที่เก้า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 เจ็ดคือเก่านั่นแหละ ครับเก้าเก้าเจ็ดเนาะครับเนาะครับเบิ่งซองไปด้านนี้พระอาจารย์กำลังโอ้กำลังเล็งอ่าเสริมข่าวเสริมยังมาแตงโมกำลังประดับประดาครับอ่าศาลาพระท่านพระอาจารย์ว่า อ่าศาลานะครับเนาะเวลาพระคุณเจ้าเพิ่นมาอ่าเพิ่นก็สิเฮ็ดหม่องนี้เป็นหม่องต้อนรับครับอ่าแล้วก็ อ่า หรือว่านั่งสมาธิก็ว่าได้หรือว่าข้างล่างก็สิเวลาอ่า ไอ้สายบุญมาครับก็สินั่งอยู่ข้างล่างได้อ่าเนาะก็อยากไปสักการะกราบไหว้พระอาจารย์ ครับพระอาจารย์ลงมือเองได้แตงโมพูดให้ขึ้นยุ่งสูงทั้งยอดไม้พุ่น ครับยิ้มบ่กล้าเลี้ยวเบิ่งดอกยิ้มอายพระอาจารย์ เฮ็ดบ่ได้คือเพิ่นแหม ครับ
บ่กล้าขึ้นสูงกว่านั้นดอก <laughs> ย้าน
หลังไง ครับ <laughs> ครับเฮ็ดงอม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 อยู่องค์เดียวนะแตงโม
ค่ะ
ครับอืมโอ้ครับนี่แหละครับเป็นสายปฏิบัติแล้วก็สายปฏิบัติแท้เฮ็ดแท้นะครับเนาะคือหัวคือหยังสิครับพระอาจารย์เพิ่นก็ก่อเองเฮ็ดเอง
ค่ะ
ครับคือศาลาหลังที่แม่ขาวเพิ่นนั่งปฏิบัติธรรมอยู่นี่ครับก็พระอาจารย์ลงมือเองนี่นี่
ค่ะ
ครับผมปฏิบัติธรรม ครับอย่างสวยงามแล้วก็หอฉันเนาะแตงโมเนาะที่สำเร็จไปที่ฉลองไปแล้วครับอ่าก็อ่าอย่างสวยงามครับพื้น ปูนพื้นหยังสิครับพระอาจารย์เพิ่นก็ ผสมเองเทเองโอ้ครับดูเดือดอยู่ครับจนยิ้มบ่ค่อยอยากมากพุ่นละครับเพราะว่ามันก็เลียตวนเพิ่นเนาะครับเห็นเพิ่นเฮ็ดงานเฮ็ดหยัง
อืม
ครับสวัสดีครับสวัสดี วันอะไรหยังครับนี่ น้องชมพูนุชครับสวน สวรรค์หนองคายบอกครับยังไงครับนี่แอดยิมครับผมอ่านมาท่านครับสิบห้านี้ครับ อันนี้ก็ครับแอดยิมก็ตอบบ่ได้เลยครับเด้อครับตอบบางคำตอบครับ เอฟ ซี ถามมาครับแอดยิมก็อ่านอยู่แต่ว่ามันก็บ่สามารถที่ตอบได้
ค่ะ
ครับเฮาก็ครับอ่า รอๆเบิ่งไปนะครับเนาะครับรอๆเบิ่งไปนะครับเนาะครับผม ครับบ่แม่นว่า เอฟ ซี คอมเมนต์มาสิบ่อ่านเด้
ค่ะอ่านค่ะ
อ่านอ่านทุกคอมเมนต์ครับอ่าแต่ว่าบางคอมเมนต์มันก็ตอบบ่ได้นะครับเนาะ
อ่านทุกคอมเมนต์นะคะแต่ก็ ตอบบ่ได้เนาะค่ะ
ครับผมอ่าครับเห็นทุกๆคนที่คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจ
ค่ะ
อ่าอ่า
อันใดตอบบ่ได้ก็สิ ฮือๆเอาแล้ว
ครับอันใดตอบบ่ได้ก็คือฮือๆเอาธรรมดาแหละครับอ่าครับผม ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับอ่าครับผมสวัสดีครับแอดยิ้มครับแอดยิ้มกับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายหรือว่าคุณพี่คุณน้องทุกทุกท่านเนาะครับเนาะที่เป็นกำลังใจบ่ว่าจะลงคลิปได้ไปครับก็กดไลค์กดแชร์เสียสละเวลามีค่านะครับเขามาเบิ่งให้คือเก่า
<laughs> ค่ะ
อ่าครับผม ครับ ครับก็ขอ เอฟ ซี นักแน่นทั้งสี่ไปน้ำกันตลอดเนาะแตงโมเนาะ
ค่ะ
ครับอ่าครับอ่ามีบุญอันใดก็มาให้มาอุ้มลุมอุ้มลุมคือเก่าหั่นล่ะ
ค่ะ
ครับคือจังวันที่สิบสองสิกัดกลับมาได้ก็มาเนาะ
ค่ะ
ครับแล้ววันที่สิบห้าก็มีอีกเด้บัดนี้
ค่ะ
วันที่สิบห้าก็อยู่วัดปูเททองเขาคือเก่านั่นแหละ
ค่ะ
ครับก็ยังเฮ็ดก็ยังเฮ็ดเรื่องสร้างคือเก่าพระมหาเจดีย์ปุรีนะครับเนาะครับเพราะว่าสร้างเสยมื้อนี้ก็อยู่พุ่นละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แอดยิมก็สิว่ามื้อนี้ว่าสิตั้งใจมาอ่าพูดคุยกับสร้างเสย
ค่ะ
นะครับเนาะว่าเฮ็ดสร้างปัจจัยเปอร์เซ็นต์แล้วเปอร์เซ็นต์แล้วเพิ่นฝันบองสินะครับแต่ว่าสร้างเสยบ่อยู่ครับอ่าสิได้โง่กลับตัวบัดนี้มันจะบอกตัวกลับบ่เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดมันสิบ่มาเก้าเจ็ดบ่ทางหน้ามามื้อนี้ตั้งใจมาไอ้น้ำตกปูแล้วก็อ่าบ้านปูเด้
ค่ะ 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 ค่ะ
ครับเก้าเก้าเจ็ดเด้เนาะ
ค่ะ
ครับมันก็จะได้ไปกลับหาสร้างเสยตัวบัด
ค่ะ
ครับอ่าครับก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกๆท่านนะครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ท่านช่องบ่ว่าแอดจะลงคลิปได้ไปครับก็กดไลค์กดแชร์คือเก่าบ่เว้าโดนดอกเพราะว่าย่านรบกวนแม่ขาวเพิ่นมานั่งสมาธินะครับเพิ่นตั้งใจมาพรรษาหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ครับผมก็ขอเพิ่นให้อยู่ครบพรรษาเนาะครับเนาะเขาหน้าป่าแล้วพุ่นละปีหน้าพุ่นละค่อยพอกันอีกเทื่อนึงครับ <laughs> <laughs> ครับเพิ่นมีสวงมีมาน <laughs> ครับก็ไอ้เพิ่นอธิษฐานอันใดเพิ่นทำอันใดก็เพิ่นสมมาตรปรารถนาเนาะครับอ่าครับสำหรับคลิปนี้แอดแอดไอแอดยิมแอดแตงโมก็ขอ เอฟ ซี สายบุญทุกๆท่านสวัสดีครับอ่าคุณ <laughs> ครับว่าสิจบแล้วล่ะครับมี เอฟ ซี ทักมาอีกครับอ่า นัทธาชนัทธาบอกในแตงโมครับอ่านไล่ให้ เอฟ ซี นะเด้อเอาอ่านในคอมเมนต์ครับอ่านให้เบิดทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อขอขอบบุญขอบคุณบ่ว่าจะเป็นไล่ทั้งอ่าไล่นะเนาะ
ค่ะ
ครับไล่ Facebook ไล่หยังครับก็อ่านให้เบิดทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อได้อ่านเบิดครับผมก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกทุกท่านบ่ว่าจะเป็นโทษเนาะแตงโมเนาะ
ค่ะ
ครับก็อ่าอยากรับให้ทุกคนนะบางเทื่อมันก็บ่ได้รับสายครับก็ขอโทษขออภัยครับอ่าผู้ใดก็ถามมาแต่คำเดียวกันนะแต่ว่าแอดยิมก็ตอบบ่ได้นะครับมีแต่อื้อเอาซื่อล่ะครับอ่าครับผมอ่า
ค่ะ อืม
ครับก็รอเวลาเนาะ
ค่ะ
ครับรอเวลาครับก็ใจเย็นๆครับผมอ่าสักมือนึงอ่าด้วยแรงอธิษฐานอันใดบ่ดีมันก็สิผ่านพ้นไปด้วยดีเนาะแตงโมเนาะ
ค่ะ
ครับผมครับสาธุสาธุครับผมอ่า ครับสาธุครับให้ปังๆครับ เอฟ ซี ก็ให้ปังๆนำกันเบิดทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อผู้ใดดำหน้าครับก็ใหญ่พอหน้าแกนครับให้พอตาหน้าลมๆนะครับเด้อดำหน้าก็ได้ครับกล้าก็ให้ลกง่ายๆครับอันใดก็ให้ง่ายๆไปเบิดนะครับเด้อสำหรับ เอฟ ซี ทำให้ทำหน้า <laughs> ครับอ่าก็ไปเก็บเห็ดคือยิ้มไก่ไปพ่อเห็ดตะมูใหญ่ๆครับแต่ว่าจะไปลงป่าได้ล่ะครับจะไปลงป่าคือยิ้มครับ เก็บเห็ดไปเก็บเห็ดมาอันเว้าความฝันเมื่อวานนี่เนาะครับไปไปซอดออกไปซอดออกไปไปพ่อหมอปุรี
ค่ะ
ครับอ่าบ้านเลขที่เก้าเจ็ดศูนย์นั่นแหละครับเออ
ค่ะ
ครับผมอ่าเมื่อนี้ก็มาป่าเห็ดดีๆแหละครับวัดศาสนบุญวราราม
ค่ะ
ครับแต่ก่อนเป็นป่าเห็ดที่แตงโมเวลาเห็ดออกเนี่ยโอ้ยเห็ดหลายแต่นายทั้งพระอาจารย์ว่าเนาะครับเห็ดละโงกเห็ดปวกจังซี่
อืม
ครับสวัสดีครับแอดทุกๆคนขอครับปังๆนะงวดนี้ครับสาธุสาธุครับให้สาธุไปนำกันนะครับอ่ะครับสำหรับคลิปนี้อ่ะสิขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ให้ เอฟ ซี สายบุญทุกๆท่านแตงโมยังฝากวะนี่
ค่ะ ฝากก็ฝากนี่ล่ะค่ะ น้ำตกกับหอ เอ่อ กับบ้านเลขที่ค่ะปู่เราค่ะ
ครับบ้านเลขที่เก้าเก้าเจ็ดเนาะ
ค่ะ
ครับแล้วก็อ่าน้ำตกเจ็ดแปดเมื่อเช้านี้ก็มาสวนทางกับอ่าน้องกันเน่า
ค่ะ
ครับอ่าลงท้ายด้วยหกหกศูนย์เจ็ดเนาะเก้า
ค่ะ
หก
แปดหกเจ็ดศูนย์ค่ะ
แปดหกเจ็ดศูนย์นะครับเนาะครับแล้วก็สี่หนึ่งศูนย์หกกับแปดหกเจ็ดศูนย์ชี้สวนทางกัน
ค่ะ ค่ะ
ครับเฮากับพิจารณานะครับเนาะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดจะไปสั่งกับเขาวกับน้ำมื้อนี้
ค่ะ
ครับอ่ะกันนะครับเก้าเก้าเจ็ดแล้วก็
ค่ะเจ
เจ็ดแปด
ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วก็สี่หนึ่งศูนย์หกแล้วก็อ่าของนักน้องกันเน่า
ค่ะ
ครับกับ หกแปดเจ็ดศูนย์บ่ครับอ่ะ
ค่ะหกแปดเจ็ดศูนย์
ครับสกๆมันๆลำๆเรื่อยๆครับอีกคลิปนึงไปพ้อกันเดี๋ยวสิช่วงค่ำๆแดงๆสิไปตามอ่าสร้างเสยครับว่าเพิ่นไปเฮ็ดหยังอยู่หั่น
ค่ะ ค่ะคันบ่คาดกันอีกเนาะค่ะ
อ่ายิ้มมา ครับยิ้มมาหาเป็นหยังคือบ่พอนะครับอ่ะก็รอติดตามนะครับเนาะอีกคลิปนึงครับสำหรับคลิปนี้ยิ้มแตงโมไอ้กราบขอสวัสดีครับ
ค่ะ <chuckles> ค่ะกราบสวัสดีค่ะ